Thank oh. thank you you หัวสแสดงว่าน้ำผลไม้จะเพิ่มขึ้นหรือลดลง,ลดลง ขวดไปแล้วทำให้เหลือแค่4ลิตรกล <ไป S 1> ับอีกเท่าไหร่คะ